เอ่อเรียบร้อยครับ จากที่ผมแต่งตัวนี้ครับ แต่งร่องของโอลิงครับ เป็นเสื้อ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องบูทครับ มันสึกครับนี่ ข้างบนนี่มันสึกหมดเลย มันล้วนหมดเลยครับ ไม่มีร่องแบบนี้ครับ ไม่มีร่องแบบนี้ นี่ครับร่องที่ผมแต่ง เอ่อพอดูได้ไหมครับ ครับ ให้แต่งเอาแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปถึงโรงกลึงหรอกครับ นี่แหละครับ นี่เราใช้อันนี้กลึงเอาครับ เราใช้ ใบหินเจียกลึงเอาครับ <laughs> เราพอกเป็นเส้นครับ เราไล่เส้นเดิมมันครับ เรียงพอกเรียงขึ้นไปเลยครับ ไปเป็นแถวเลย ทั้งสองทั้งสองแถว ทีนี้เราไปซื้อใบมันจะมีใบหินเจียครับ ใบหินเจียที่มันมันเป็นใบบางนะครับ มันจะเข้าร่องนี้ได้พอดีเลย เราก็เอา ใส่ไปเลย จี้อัดไปเลย ใบหินเจียบางครับ มันจะเข้าได้พอดี ครับให้เราไปซื้อใบหินเจียบาง ถ้าใบหินเจียหนามัน มันหนาเกินครับเหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันหนาเกิน มันเข้าไม่ได้ครับ ถ้ามันเข้าไปมันจะเป็นเป็นร่องใหญ่ครับ มันจะไม่เสมอเพื่อนเขา มันจะเป็นใบหินเจียบางพอดีเลยครับ เป็นร่องพอดีเลย เป็นร่องแบบนี้เราก็เอา เอ่อกระดาษทรายลูบๆด้วยครับ มันจะมีคมอยู่ แต่ว่าคมไม่มากหรอกครับ แล้วกระดาษทรายลูบๆๆนิดหน่อยก็พอแล้วครับ ก็ประกอบเลยครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ก็ ต่อไปก็จะประกอบครับ เดี๋ยวดูตอนประกอบครับ